ฮัลโหล
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คนแรกเลยนะที่มาเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ใช่ Patrick Take Me Out นี่ไม่ได้มานะครับ
<laughs> นี่ตั้งชื่อให้เป็นอีกหลายอย่างนะเนี่ย
คือเมื่อก่อนเนี่ยเรา Pretty Hunter ตามช่วงมอเตอร์โชว์ฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณกลายเป็นแบบว่า Take Me Out ไปละ ต่อไป Take Guy Out
<laughs> เฮ้ยคนนี้ถ้าน้าเน็กดูอยู่นะครับคนนี้โสดนะครับพาเขาไปออกหน่อยเขาหิวมากพูดเลย
ไม่ใช่แล้วครับ
<laughs>
สตูครั้งแล้วอยู่ชั้น 2 แต่ว่าชั้น 2 ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นห้อง green screen เอาไว้ถ่ายรายการอื่น
อ๋อ
นั่นแหละเราก็เลยย้ายไปชั้น 3 เพราะว่ารู้สึกว่าอยากได้ความโปร่งของวิวอย่างเงี้ย
แต่ว่าคือตรงนี้นี่กว้างมากเลยนะไซส์แบบ3ห้องอ่ะ
ก็จะทำไว้รองรับขยายงานอะไรเงี้ยนะทีมงานมาเพิ่มได้อีก5 คน 10 คนได้เลย
เพราะมีธุรกิจรออยู่นะครับ
ใช่ใช่มันก็จะแบ่งงี้โซนนี้เป็นโซนแบบ recreation แบบ
อ๋อ
สบายๆ
สบายสบายอะไรอย่างงี้
จริงๆสบายๆแม่งประมาณครึ่งหนึ่งอะโซนทำงานนิดเดียว
<laughs> สมมติว่าเราโมโหนะทำงานโมโหใครก็ปิ้นหน้ามาติดอยู่นี้นะ
อันนี้ก็คือบอร์ดที่ยกมาจากข้างล่างนะแล้วมาติดตรงนี้ไกลสัสๆมองไม่เห็นเลยเลยนะ
อ๋อ
โอ้โหโอ้โห What the fuck is this bro
วิวชีสเบอร์เกอร์ชีส100 แผ่นนะครับ
ก็ขอบคุณมากนะแต่ว่าคนแพ้ควรจะแดกมากกว่าว่าดูจากทรงแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่น้ำไหม
เฮ้ย Oh no แม่งฉี่ลงพรม
เมื่ออะไรกัน
Oh shit
เกินเราอ่ะ
ไอ้ อมถือดิ โลโล โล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  โอ้ย เร็วเร็วไปไปไปโลโลไปไป นี่คือลูกรักนะครับ ของอาซิมแนนกับพี่โจนะครับเสียงรถเบรกทั้งวันเลย โลโลมานี่เร็ว โอ้ไม่คลิปอ่ะไม่คลิป แม่งไม่ของ
รุนแรงจัด
วันนี้นะครับผมอยู่กับเพื่อนผม2คนนะครับที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนอ่ะตั้งแต่แบบประถมอ่ะสวัสดีครับ เราเคยเจอแรชแล้วที่กลับไปโรงเรียนเก่าเว้ยแต่ว่าวันนี้เว้ยแล้วอยู่กับคอปด้วยนะ
สวัสดีครับ
โสดป่ะครับ
โสดครับผม
เราคิด rate card นะครับโปรโมทโสดออกช่องผมเอาเราให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ดีกว่าจำได้ว่าแต่ก่อนอ่ะใครที่เป็นคนซื้อคอนดอมมาแลกให้ <laughs> แต่ดีนะครับเด็กๆน้องๆที่ดูอยู่นะครับยืดอกพกถุงนะครับที่นี่คือมานั่งเมื่อกี้นี่คือแบบคุยอยู่ใช่ป่ะต้องหยุดคุยอ่ะเพราะเฮ้
ไม่ต้องเล็งที่ผมไปเล็งที่ข้างหลังนะเล็งที่ข้างหลังอยู่ที่ผมไว้ก่อนอยู่ที่ผมไว้ก่อนเฮ้ย
อะไรวะเนี่ยวันนี้ cancel pool นะ cancel pool
ได้
เราเจอกันตลอดเลยนะครับอาจจะเป็น destiny
กับคนไหน
กับคนไหนทั้งคู่ไงก็
ไม่ได้ไม่ได้ทั้งคู่ไม่ได้
เฮ้ย
ไปเรากลับกันเถอะ
เฮ้ยแต่ดีใจที่ได้เจอแต่ว่าดูรองเท้าวันนี้นี่น่ารักมาก วันนี้อยู่สุธีนะครับคุณชวนผมมาดูอะไรเนี่ย
มาดูบอลวันนี้เราเข้าห้อง VIP
เข้าห้อง V เปิดห้อง V และเห็นคุณบอกมีวงหนึ่งมา
BNK
อันนี้ใครชนะเรา support ทีมนั้นเพราะฉะนั้นเรามีตาทั้งสองทีมอยู่
แวบแวบแวบ อย่างนี้เลยไม่ต้องใส่แล้วดูบอลเงี้ย
Just do it Just do it จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามาเชียร์ทีมแบงกอกใช่ปะเพราะแต่ก่อน
นะครับ
สุธีเคยอยู่เว้ย
อยู่U19เนี่ยทีมเก่าเลย
ทีมเก่าเลยใช่ปะ
นั่นน่ะ
แต่เพื่อนลืมแล้ว
น่าจะลืม
โอ้ยเทคโนโลยี แล้ววันนี้เรามาเชียร์ BU นะครับแบงคอกยูไนเต็ดใช่ปะแต่ดู
นับดูกี่ตีน
What the fuck?
นี่คือวงที่คุณพาผมมาดูใช่ไหม คือแบบเห็นตัวเท่ามดอ่ะ
ไม่คือจริงอ่ะวันนี้เรามาเชียร์แบงคอกยูไนเต็ดเลยอันนี้ถือว่า
ของแถม
ของแถม ทุกทีกูว่าเราบริหารทีมใหม่ดีกว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนนักเตะใหม่นะครับอาจจะแบบเล็งว่าน่าจะซื้อแมปเป้มาซื้อแบบฮาเลนมาดีกว่า
เห็นล่าสุดผมเป็นปาเป้ว่าที่จะไปซาอุดิอาระเบีย
ซาอุดิเท่าไหร่
700 ล้านดอลลาร์ต่อปีถ้าคิดเป็นไทยบาทอ่ะวีละ1,000
คิดดูดินั่งอยู่เนี่ย 1,000 2,000 3,000 ไอ้เหี้ยทำอะไร 4,000 เฮ้ยช็อปดีกว่าไอ้เหี้ยเงินใช้ไม่ทันแล้ว 5,000 What
ไหลเป็นน้ำเลยเรา
อีก2ลูกอีก2เม็ดด้วยเหลือ15 นาที กลับแล้ว ฟักเลย และแล้วเราก็มานั่งท้ายกันบะกันอีกแล้วนะครับ Bro ดูดิ กูกลัว ต้องเอาขายันน่ะอีกหน่อยผมทำ interview guest แบบว่ามานั่งท้ายกระบะเนี่ย
แต่มึงอย่าให้สุธีขับนะ
Oh my god, this shit is like fucking real deal shit.
โอ้ โอ้ อาบน้ำครั้งแรกนะครับจะอาบน้ำให้วาก้าครั้งแรกนะครับ น้ำร้อนมาเนี่ยเฮ้ย ใช่ ไหน ใจเย็นนะขอโทษ เก่งมากๆเลย โอ้ shit. เดี๋ยวต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทานข้าวกับสาวๆนะครับ นี่แล้วผมจะไปทานข้าวกับรันนะครับแล้วก็ซิมจะไปทานข้าวกับ
นินนิน
นินนินนะครับ
ไม่เราไปทานร้านเดียวกัน
รู้ป่ะว่าปกติถ้า Patrick เดินกับสาวใช่ป่ะ
ค่ะ
จะชอบเดินไงรู้ป่ะ ชอบจับแขนอย่างเงี้ย
โอ้ยแขนหนูมันเหลวมาก
อ่ะแล้วเวลาเดินกับผู้ชายเดินไง
ค่ะ
นี่ ดูท่าทางน่าจะติดแฟนปะ
ติดค่ะติด
ประมาณว่าแบบถ้าเกิดอยู่ด้วยกันก็คงแบบเอาขาก่ายกันอะ
ก็ ใช่
ใช่ปะ
ใช่
แบบดู Netflix ดูอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ
ใช่ เก่งมากค่ะ
โอ้โหดู ถือได้ปะถือได้ใช่ปะอันนี้คือตอนนี้ผมใช้เขาถือกล้องให้แล้วนะระวังตกน้ำ
หนูเริ่มเมื่อยแล้ว
มาถือให้ ปกติถ่ายเองปะหรือว่ามีทีมงาน
GoPro ค่ะเบาๆ
อ๋อเออถ้า GoPro สบายเลย
พี่ Patrick ชอบคนสูงประมาณไหนคะผู้หญิงผมสั้นผมยาว
จริงๆแล้วชอบแบบดูดีเรื่องสูงไม่ค่อยซีเรียสละแบบแต่ก่อนอะซีเรียสเออแบบชอบแต่ว่าตอนหลังแบบไม่เฉยๆละ
ต้องสูง อะไรไม่รู้หรอกว่า size mini เนี่ยเขาเรียกว่าน่ารัก
จริงเหรอ
อ้าว
เออใช่ใช่
ผู้หญิงไม่น่ารักหรอ
น่ารักน่ารัก เรื่องนี้สูงเท่าไหร่นะ
157ค่ะ
แล้วปกติมายเรื่องความสูงผู้ชายปะ
ไม่ค่ะแค่สูงกว่าใช่
ขอแค่แบบสูงกว่าก็พอใช่ปะ
ใช่เพราะหนูเตี้ยมากถ้าจะแบบเท่าหนูก็ไม่ไหวอะเพราะน้องชายหนูก็จะสูงกว่าหนูแล้วนะ
อ๋อมีน้องชายเหรอ
ใช่
แล้วน้องชายห่วงพี่สาวปะ
ก็ห่วงนะเวลาออกไปเที่ยวเงี้ยเขาจะบอกว่าโป๊ไปนะ
จริงเหรอ
กลับบ้านดึกนะ
อันนี้ทำตัวเหมือนแฟนเลยนะ
ใช่ใช่เขาห่วง
แบบอ๋อแต่ว่าเออก็แบบห่วงพี่สาว
เขาห่วงแบบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
กูจะเกินไปแล้วนะ
นินบอกโอเคครับผม
จริงเหรอ
นินบอกว่าแค่วันนี้ครับเพราะโสดมานานทั้งคู่แล้ว
ดูข้างหลังผมนะครับ ทีมฟุตบอลมา
ใช่ครับ
ถ่ายกับแฟนใหม่พี่ซิมด้วย
มาถ่ายให้ค่ะ
แสงสวยมากโอ้น้องๆสวยมากตายแล้ว นี่ต้องบอกว่าเป็นสาวน้อยจุฬาบัลเล่มาแรงสุดในประเทศไทยนะตอนนี้นะ
เฮ้ยสงสารมาเดี๋ยวถือให้